สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันวันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมแล้วนะครับ แอดกำลังจะเดินทางไปหาคุณยายฝันแม่นนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะสรุปยอดรอบที่สองให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ร่วมบุญกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แอดเชื่อเหลือเกินว่าอุโบสถสองชั้นหลังนี้ จะอยู่ได้อีกเป็นพันปี แต่บุญกุศลของเพื่อน เอฟ ซี ที่ทำในครั้งนี้ จะอยู่ตลอดกาลนานครับเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้แอดก็อยู่ที่บ้านคุณยายฝันแม่นแล้วนะครับ พร้อมกับเพื่อนบ้านนะครับ มากันมากมายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบกับคุณยายฝันแม่นกันเลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างอุโบสถอีกรอบนะครับ นี่แอดมาเอายอดมาแจ้งให้เพื่อน เอฟ ซี ทราบนะครับ เป็นรอบที่สองนะครับจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท แปดสิบห้า สตางค์นะครับ ตอนนี้ยอดรวมจากเพื่อน เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างอุโบสถทั้งหมดก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะคุณแม่เนาะ
สาธุจ้า
สาธุ ก็
จ้าสาธุ
ขอบคุณคุณแม่นะครับที่เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับ
ค่ะ
ได้ร่วมสร้างอุโบสถร่วมกันเนาะเอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว เดี๋ยวเราจะไปฟังคุณแม่เลยว่า
นะ
คุณแม่ฝันว่าอะไรนะครับ สวัสดีครับคุณแม
ส่ วัสดีค่ะ
ยังไงครับคุณแม่ความฝันเป็นยังไงบ้างครับ
จ้าฝันว่าจะไปบ้านไม่ควรที่
ปราสาทโบราณ
ที่ปราสาทโบราณจ้าเดินไปเลยเห็นแบบเหมือนมีผึ้งรังมันสามสามมีแต่ใหญ่ใหญ่เลยว่าจะก้าวขาเขาก็ตะโกนบอกเลข
อ๋อ รังผึ้งนี่คือยังไงครับคุณแม่ รังรังเป็นยังไงรังผึ้ง
จ้า รังมันไม่มี
ไม่มีผึ้ง
ตัวไม้ไม่มีผึ้งแต่มีแต่ตัวเหลือง
อ๋อ อ๋อ ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่มากเลยมีแต่ตัวเหลืองติดอยู่กับต้นไม้ที่ปราสาทโบราณจ้ะ
อ๋อ อืม ครับอ๋อ
แล้วจะเดินไปเขาก็มุนตัวเขาก็ตะโกนว่าจ้ะ
เขาหมุนตัวหมายถึงยังไงคุณแม่
เขามุนไหนไอ้ผึ้งนั้นน่ะมันมุนตัวให้เป็นคน
อ๋อ
เขามุนแล้วเขาก็เป็นคนผมยาวมีแต่สวยแต่คนคนเดียวแต่เขาทำเป็นสามคน
อืม อ๋อ คือ
จ้ะ
ผึ้งมีรังเดียวหรือว่าสามรัง
ผึ้งมีสามรัง
อ๋อ แต่ทีนี้จำแลงร่างเป็น
จ้ะ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงเคยเคยเคยบอกแต่นานๆมาทีบางทีก็เห็นผู้ชาย
อ๋อ อ๋อ ครับอ๋อ
จ้า เห็นแล้วผมยาวผมยาวเขาก็ตะโกนคนหนึ่งเขาก็ว่า
อืม
หก
อืม
คนหนึ่งก็ว่าห้า คนหนึ่งก็ว่าเจ็ด เขาเขาตะโกน
อืม
ตะโกนเขาว่าคนละตัวเลขตัวเลขแล้วเขาก็ว่าหกห้าเจ็ดเด้อยายคุณแม่จะเดินไปไหนหกห้าเจ็ด
อืม
เลยมีไอ้คนที่ จองกระเบนสีแดงเด็กน้อยแล้ว มีแต่จุก มีแต่จุกยาวเขา
มาจากไหนครับคุณแม่
เขาอยู่ในใต้ต้นไม้อยู่ทางล่าง
อ๋อคล้ายๆกุมารอย่างนี้เหรอ
จะคล้ายๆเขานุ่งแดงเขาก็อยู่ที่ใต้ต้นไม้เขาว่า
อ๋อ อืม
ผมอยู่ทางล่างได้หกหกเขาว่าอย่างนี้
นั่นตอนที่แรกไม่เห็นกุมารนี่ใช่ไหมคุณแม่
ไม่เห็นเห็นแต่แม่เดินไปเลยแม่มองว่าเอ้า
อ๋อ
รังผึ้งทำไมใหญ่แท้รังอะไร
อืม
รังเตาหรือรังผึ้งเลยดูไปมันเหลืองมันสีเหลืองเหมือนไอ้ ขมิ้นมันสีเหลืองแล้วมันใหญ่มันอยู่เลยเขาก็มุนตัวเป็นคนคน
อืม
คนสวยมากเลยผมยาวคนที่เคยบอกนะผมเขายาวแล้วเขามัดขึ้น
อ๋อ อ๋อ อืม
จ้ะเขาก็ตะโกนบอกเลขเลยแม่ก็ก้าวขาไม่ได้
จ้ะ จ้ะ
แม่ก็ยืนดูเขาจ้ะยืนดูเขาเขาก็ตะโกนว่า ใน กลับไปบ้านคืนเด้อเขาว่า
อ๋อ
ไม่มีเวลาบอกเลยคุณแม่
อืม
ฉันจะจำศีลแล้วยังไม่ได้จำศีลเลย
โอ้
เขาว่า เราเราซื้อเด้อเขาว่าไม่ได้ไม่ได้ไหน
อืม
ไปย้ำไม่ได้ไปบอกเด้อแม่
อ๋อ
จะนั่งภาวนาเขาว่า
อืม
นั่งภาวนาอยู่บอกแม่ไม่ได้มาย้ำเด้อไม่ได้มาอีกเวลาเขาว่า
คือไม่มีเวลามาบอกแล้ว
จ้าไม่มีเวลามาบอกอีกแล้วไอ้มวดนี้สำหรับไม่ได้มาย้ำอีกเขาว่า
บอก อืม อ๋อ ครับ
เขาบอกแค่นั้นเลยจ้า
อืม
แล้วก็แม่เดินมามาบ้าน
อืม
จ้าเขา
แล้วก็แค่นั้นใช่ไหมคุณแม่ก็ตื่นเลย
จ้า จ้าเขาว่าไม่ต้องซื้ออะไรเด้อเราซื้อแต่
อืม
เลขรัฐบาลเด้อนี่เขาว่า
อ๋อครับ
จะไม่ไม่ได้บอกไอ้เลขอะไรเด้อเขาว่า
อืม อื ม
จะ
โอ้แอดแอดฟังแอดก็ขนลุกนะเอฟเพื่อนเอฟซีเนาะ
จะเขาเขาก็บอก จ้าเขาบอกแค่นั้นเลยจ้า
ก็น่าจะเป็นปราสาทโบราณที่แอดเคยไปถ่าย
จ้า
ตะเชยประจำนะครับ
จ้าเขามา
ก็ เดี๋ยวสรุปตัวเลขให้เพื่อน เอฟ ซี ดูเนาะ
จ้า เขาบอกแค่นั้นเลย
อืม
จ้า
อ่ะเอาไปให้คุณยาย เดี๋ยวคุณแม่ช่วยถือนิดนึงนะครับนะ
จ้า
สรุปตัวเลขเพื่อน เอฟ ซี อาจจะไกลนิดนึงนะครับคุณแม่เอาลงนิดนึง เอ่อจะได้ไม่บังเสื้อโชคดีชาแนล <laughs> นี่นะครับเพื่อน เอฟ ซี นะนี่คือเลขความฝันของคุณแม่งวดนี้ ฝันครั้งเดียวเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าฝันครั้งเดียว
อืม เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองแคปหน้าจอดูนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ว่าความฝันนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ
จ้าไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนนะคุณแม่เนาะอืม
<laughs> จ้า
แต่ก็ใกล้เคียงกับลูกชายคุณแม่เนาะ
จ้า
ทางนั้นห้าหกคุณแม่ห้าเจ็ดเอาละครับ
จ้า
งวดที่แล้วคุณแม่ห้าหนึ่งลูกชายห้าศูนย์นะครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ
จ้า
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี โชคดีชาแนลเนาะ
จ้า
อ่าก็หวังอย่างยิ่งว่า เลขของคุณแม่ วันนี้ขอให้ถูกแล้วกันนะคุณแม่เนาะ
จ้าคอยถูกทุกคนจ้า
จ้า อืม
จ้า
อยากให้เพื่อน เอฟ ซี ถูกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าอยากให้เพื่อน เอฟ ซี ถูกทุกคนให้ลูกหลานถูกทุกคนเนาะ
อืม ครับผม
ยามวิกฤตแบบนี้เนาะอยากให้ถูกทุกคนจ้า
อาจ้าเอาละครับเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็หวังว่างวดนี้วันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านจะโชคดีนะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ถ้า คุณแม่ฝันแอดก็จะมาย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
จ้า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่นะคะสวัสดีครับคุณแม
ค่ะสวัสดี่ค่ะ ค่ะค่ะจ้า
เอาละครับ วันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ